ของเจ้าสาวอะนะนะคะ
ยังไม่เป็นเจ้าสาวเลยค่ะ
เอออ่ะ
ว่าเทว่าเท
เอาเดี๋ยวฝากดีแคชก่อน
ขอฝากดีแคชด้วยนะคะกับทุกๆท่านด้วยนะคะ ก็เอ่อใหม่รู้สึกว่าทุกทุกทุกท่านจะชอบและก็ที่สำคัญราคาจับต้องได้ง่ายค่ะ ทุกคนต้องชอบแน่นอนฝากด้วยค่ะ
นี่อ่ะเข้าเรื่องของเรา
อ่ะอัปเดตผลงานล่าสุดเลย
งานล่าสุด
ผลงาน
ผมผมเออผลงานล่าสุดเนี่ย
ผมนะคะผมผลงานล่าสุดผมสวย
อ่ะเป็นไงบ้างย้อนเวลากลับไปเรารู้ก่อนหน้านี้เลย
วันนั้นคือแบบมันเซอร์ไพรส์มากไหมคะ แบบทุกคนแบบอุ้ยกรี๊ดเลยค่ะ
เฮ้ยรู้ก่อน
อุ้ย
รู้ก่อนค่ะ รู้หนูล็อกวันเลย รู้ จริงสำหรับทุกคนเนี่ยเอ่ออาจจะคิดว่ามันเป็นแม่หนูก็เคยคิดว่าแบบพี่เต๋อจะพาหนูไปที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วก็คุกเข่าแบบธรรมชาติ หนูแบบหนูรอแบบวันนั้นว่าหนูแบบโอ้ในละครหรือแบบทุกคนที่ทำกันแล้วน้ำตาไหลหนูของหนูมันคือการล็อกคิวให้ตรงกัน <laughs> แล้วก็พี่จะขอหนูวันไหนอ่ะ
ก็ถามอย่างนี้เลยเหรอ
อืม แต่มันก็มีความสุขอีกแบบค่ะ ความสุขของหนูอะหนูหนูรอแค่ หนูรอแค่ว่าตอนที่เขาคุกเข่าเขาจะพูดอะไร อันนั้นคือสิ่งที่หนูรอฟังที่สุดค่ะ แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็คือเอาพานพุ่มมาขอคุณแม่ค่ะ ก็แต่มันง่ายมากทุกคน ถ้าดูดีๆแม่หนูอยู่ในชุดอยู่บ้าน พี่เต๋อก็อยู่ในชุดที่แบบชิลมาก ไม่มีพิธีรีตองอะไรคือเอาพานพุ่มมาแล้วก็ขอบคุณ แต่ว่าเป็น moment ที่ตลกมากแบบมีความสุขมากคือ เราไม่คิดว่าเขาเอ่อผู้ชายคนหนึงก็มากราบเท้าแม่เราขอเราเนาะแบบพี่เต๋อก็มากราบ แล้วก็จะบอกว่าจะเลี้ยงดูและจะดูแลใหม่ให้ดีที่สุดอย่างเงี้ยใหม่ก็คิดในใจแล้วอู้เต๋อสวยแล้วสวยแล้วเต๋อสวยแล้ว โอ้ยมาขอฉันสวยแล้ว แล้วก็ แล้วหนูก็รู้สึกดีใจหนูรู้ว่าแม่หนูทำตัวไม่ถูกเพราะแม่หนูก็พูดว่า เออเนี่ยเต๋อ แม่คุยกับต้นไม้ทุกวัน moment นั้นหนูคิดว่าพี่เต๋อจะวิ่งหนีละเพราะแม่พูดว่าแม่คุยกับต้นไม้ทุกวัน คือแม่หนูบอกว่าเออแบบเหมือนเขาจะมีต้นไม้ใหญ่ในบ้านที่เขาแบบรู้สึกว่ามันมีอ่ามีความศักดิ์สิทธิ์เป็นร่มโพล่มไทรให้บ้านเขาก็จะบอกว่าขอให้แบบอยู่กันแล้วเจริญเติบโตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า <laughs> มันก็เป็น moment ที่เรารู้สึกว่าแบบแม่ก็น่ารักดีเพราะแม่ก็พูดอะไรไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันค่ะ มันอันนั้นอะ pure มากๆ แต่ว่าวันที่จะหมั้นก็เป็นวันที่เราเราล็อกคิวเพราะเราคิวไม่ชนกันเลยอะค่ะ
อ่ะ
ค่ะโอ้ยเหนื่อยจังเล่าเรื่องนี้
แต่อย่างเมื่อกี้ตอนที่ย้อนกลับไปใหม่รู้ไหมว่ามันมีสัญญาณว่าเขาจะขอมั่นเรา
บอกว่าใกล้ๆนะช่วงนี้อะไร
มันมีการพูดคุยหรือมันมีอะไรบอกเราว่า
มีเซนส์ไหมคะ
มีค่ะเราเราก็เหมือนที่หนูบอกพี่ๆทุกคนแหละว่าเราพูดคุยกันเสมอ ว่าจะเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็รู้สึกแค่ว่าหนู หนูอยากใช้ชีวิตกับเขาและมันถึงเวลาที่มันเหมือนความรักมันสุกงอม แล้วก็เกื้อหนุนกันไปในทางที่ดี แล้วใหม่ก็คิดว่าผู้ชายคนนี้น่ะจะทำให้ชีวิตเราร่มเย็นหมายถึงว่าอยู่ด้วยแล้วเราจะมีแต่ความคิดที่ดี ความคิดบวกแล้วก็สิ่งที่ดีเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ ก็บอกว่าเมื่อไหร่ก็รีบๆนะพี่หนูก็พร้อมแล้ว
เลยเหรอ
เออมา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 วันไหนหนูว่า
เออเออ
มาแล้วสรุปเขามาขอวันไหนตรงไหนแล้วเราจัดงานมั่นวันไหน
เอาวันจริงๆอ่ะ
วันวันไหนนะคะ
เอาเอาเอา
หนูจำไม่ได้อ่ะ
ไม่ใช่วันที่ลงรูปไหม
วันที่ลงรูปไหมหรือก่อน
วันวันวันที่ลงเลยค่ะ
อ๋อ
วันที่ลงเลยวันที่ลงค่ะวันที่ลงวันวันที่ลงที่ที่วันแรกอะค่ะวันนั้นเลยค่ะแต่หนูจำไม่ได้วันไหน
ห้ามิถุนาไหมหรือไม่แน่ใจ
เฮ้ย
ห้าไม่ใช่ห้ามิถุนา
ไม่แน่ใจแต่ว่าแต่ว่าไม่มีเลิกไม่ได้ดูหมอดูเลยนะคะเลิกสะดวกล้วนๆเลยค่ะ
วันวันที่สิบเอ็ดคือวันมั่นโพสต์แรกที่ลง
น่าจะเป็นน่าจะเป็นวันนั้นค่ะคือหนูก็ไม่รู้เรื่องเลย
จริงๆตอนที่เขามาขอเราอ่ะเขาทำ moment ไหนเราสูงตอนที่แบบก่อนที่จะถึงงานพิธีจริงๆอ่ะ เขาบอกเราแต่งงานกันนะหรือว่าอะไรมันมีอะไร moment ตรงนั้นไหม
เออมัน มันเป็นเหมือนแบบว่าแน่นะ เหมือนมันถามกันว่า are you sure โอเคแล้วใช่ไหมแน่นะโอเค งั้นก็ไปเอาพานพุ่มมาขอคุณแม่ก็คือทำแบบไทยๆอะไรเงี้ยค่ะให้เป็น มาขอก่อนแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยคิดว่าโอเคงั้นก็ แหวนพร้อมยัง
เอ้ย
มาทำแผนเลยเหรอ
แล้ว
<laughs> ใช่
แล้วอย่างแหวนนี่คือไม่ได้เซอร์ไพรส์คือรู้อยู่แล้วว่ากะรัตเท่านี้เลยรู้
รู้ค่ะหนูเป็นคนจิ้ม
ว้า
เอาเหรอ
ใช่ค่ะ
เป็นจิ้มกะรัตเลยแล้วก็จิ้มไซส์เลยวัดไซส์เลย
ใช่ค่ะเนี่ยหนูหนูรอโชว์แล้วเนี่ยหนูชู
เออเอาเอาไหนเธอเอามาใกล้ๆเลยสิแบบเขาอยากเห็นชัดๆเนี่ย
หนูจิ้มเองเลย
ไหนเขาอยากเห็นชัดๆเธอไหมใกล้ๆเลยโอ้
สวยจังอ่ะโอ
้
ถ่ายฝั่งนี้ไม่ได้อ่ะ
ยแสบตามาก
มันสิบห้ากะรัตจริงๆใช่ไหม
สิบห้ากะรัตค่ะหนูจิ้มเอง
มันหนักไหมลูกมันหนัก
มากับมือหนูเลยอย่างนี้เลยพี่เต๋อแทบวิ่งมือไม้สั่น
ตอน
อุ๊ย
โอ้หนูมี moment ที่เขาเขาตอนที่เขามาส่งแหวนให้พี่เต๋อร้องไห้
ลองเพราะว่า
ร้องไห้ร้อง
ต้องโอนเช็ค
โอน
โอ้โอ้
จ่ายเช็ค
ไม่เรามาจากซาบซึ้งใจ
ไม่เอาไปไงจะ
ซาบซึ้ง
แต่เขาซาบซึ้ง
ตอนตอน moment ที่เราไปเลือกแหวนเราเขาให้พี่เต๋อให้อิสระเราแค่ไหนแล้วเรารู้สึก
สุดๆเลยค่ะพี่ตีคือหนูหนูจิ้มเลยอะค่ะหนูจิ้มแบบ
ไม่อั้นไม่อั้น ไม่จำกัดเลย
ไม่ เออมีวงเงินที่เขาบอกว่าเออประมาณนี้พี่จะโอเคอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
ใช่ไหมก็อ่ะโอเค อ่ะสองสองหลักประมาณนี้สองหลักไม่เกินไม่เกินไปแบบ ไม่เกิน
แล้วอย่างสิบห้ากะรัตตรงนี้มันถูกโฉลกกับเรายังไงบ้างที่เรารู้สึกว่า
อืม
เราเลือกหรือว่า
มันตัดสินใจ
ที่จริงอะใหม่ชอบเลขสิบหก
แต่ไม่มี
ใหม่เพิ่งคิดได้ตอนนี้
อ่ะขอบคุณครับ
เออ
แต่ว่าด้วยความแบบว่า
ไม่ได้แล้ว
อาจจะความที่สิบห้ากะรัต
<laughs> ไม่ทันแล้ว
สิบห้ากะรัตมันพิเศษยังไงสำหรับใหม่รู้สึกว่า
<laughs> เอ่อคือใหม่เคยบอกว่าที่จริงแล้วอะค่ะ คือถ้าพี่เต๋อไม่ให้แหวนเป็นแหวนเกี้ยงใหม่ก็แต่งนะ
อืม
อืมจริงๆมัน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 ไม่ได้เกี่ยวกับกะรัตหรือมันไม่ได้เกี่ยวอะไรใหม่ไม่ได้อยากให้ทุกคน รู้สึกว่าเดี๋ยว คนต่อไป ต้องเอาเป็นเยี่ยงอย่างว่ารักฉันต้องกะรัตเยอะหรืออะไรคือที่จริงไม่เกี่ยวเลยค่ะมันสำหรับใหม่ใหม่รู้สึกว่าสิ่งที่มีค่ามากกว่าแหวนมันคือผู้ชายคนนี้ มันคือพี่เต๋อที่มันมีหนึ่งเดียวในสำหรับใหม่ในโลกใหม่มีผู้ชายแบบเนี้ยคนเดียวที่ใหม่รู้สึกว่า เขาเขาเป็นคนดีที่สุดสำหรับใหม่อะไรเงี้ย
ได้บอกพี่เต๋อไหมคะวันนั้น
ใหม่บอกเขาทุกวันเลยใหม่บอกว่าใหม่โชคดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยใหม่ก็บอกเขาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบแล้วใหม่ก็เดาว่าแบบพี่โอเคพี่แน่ใจใช่ไหม <laughs> เพราะหนูก็แบบแรงอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> หนู
อย่างอะไรในอะไรในตัวเขาที่ทำให้รู้สึกว่าเรามั่นใจ
หนู
เออ
ที่แบบว่า
ชนะใจแหละ
ทำไมถึงเลือกทำไมถึงอยากฝากชีวิตไว้กับผู้ชาย
เออ อยากจะฝากชีวิต
โอ้
คนนี้
คนนี้
หนูว่าทุกคนรู้จักพี่เต๋อพี่เต๋อเป็นอย่างนั้นเหมือนที่ทุกคนรู้อย่างที่พี่แจ็ครู้อย่างทุกคนที่จุฬารู้อย่างรุ่นพี่พี่เต๋อรุ่นน้องพี่เต๋อรู้อะค่ะเป็นแบบนั้นค่ะทุกคนใช่
ค่ะแล้วก็
น่ารักนางน่ารัก
ไม่ อ่ะอย่างเมื่อกี้ใหม่บอกว่าใหม่อยากรอฟังคำที่พี่เต๋อบอกเขาขอแม่เราไปแล้วแล้วเขามาพูดกับเราสัญญากับเรายังไงบ้าง
เออมันอยู่ในคลิปค่ะเดี๋ยวก่อนนะเขาพูดว่าเออ เขาพูดว่าพอพี่เจอหนูแล้วพี่ไม่สามารถปล่อยหนูไปได้ และในใจหนูคิดว่า <laughs> เสร็จแล้วล่ะ
เสร็จแล้ว
อืม
เสร็จแล้วเต๋อ
แล้วแล้วหนูตอบกลับไปยังไงบ้างพอเราเขาขอแต่งงาน
เออหนูตอบว่าใช่ yes ค่ะแค่ yes ว่าเขาแต่บอกแต่งงานกับพี่นะหรืออะไรอย่างเงี้ยบอกว่าใช่ค่ะรับค่ะรับค่ะแต่งค่ะแต่ง แต่งค่ะ
เออ
แต่งแล้ว
แล้วคร่าวๆเลิกเลิกดีช่วงไหนยังไงบ้างคะ
เออ ปีนี้ไม่ค่อยมีฤกษ์ดีเท่าไหร่นะคะ <laughs> จากที่ดูใช่แต่ว่าก็จะพยายามหาให้ได้ไปภายในปีนี้ค่ะ แต่ว่าปีนี้ฤกษ์ไม่ค่อยดีนะคะ
อ๋อเหรอ
หมายถึงว่าดวงเราสองคนเรา
หมายถึงว่ามันมันสองคนใช่ดวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อ่ะแล้วแล้วแผนว่าจะไปอยู่ที่ไหนกันเรือนหออะไรมีไหม
แต่งเข้าค่ะแต่งเข้า
แต่งเข้า
เข้าบ้านเรา
แต่งเข้าบ้านใหม่
อ๋อเพราะว่าใหม่เป็นลูกคนเดียว
จริงปะเนี่ย
ใหม่ไม่สามารถย้ายออกจากบ้านที่เพิ่งสร้างได้
อ๋อ
<laughs> เอาใหม่แบบใหม่แบบพี่เต๋อ
ออกมาอยู่นี่เลย
แต่งเข้าค่ะต้องขอบคุณพี่เต๋อด้วยที่น่ารักมากที่เข้าใจว่าแบบเออแต่งเข้าก็เดี๋ยวพี่เต๋อจะมาซื้อที่ในบ้านหนู แล้วก็หนูไม่หนูก็บอกว่าโอเคค่ะแต่ว่าไม่ยอมเปลี่ยนชื่อในโฉนดนะ
อ๋อ
ซื้อที่ในบ้านของใหม่
ใช่ค่ะ
แต่เป็นชื่อใหม่แต่เป็นเงินพี่เต๋อ
ค่ะ ค่ะ
งงเหรอวะ
ไม่ไม่มาอยู่ซื้อทำไมล่ะ
ก็ถ้าทำตัวไม่ดี
จะซื้อทำไมอ่ะ
ยึดเลยยึดเลย
ก็บ้าก็เป็นที่เราอยู่ดีไงคะ
อ๋อแสดงว่าพี่เต๋อคือผู้อาศัย
แต่ต้องซื้อที่ในบ้านเรา
อ๋อ
ขายที่ด้วย
ใคร
ก็จะมาอยู่บ้านมา
อัด อัดยายซื้อขนมยายดิ
ขายที่ได้สินสอดได้แหวนเพชรธุรกิจ
เออ เออดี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 
เออ
ก็อ่ามัน
อ่ะใหม่ใหม่รู้สึกยังไงบ้างกับ ว่าเราจะได้เป็นว่าที่เจ้าสาวเต็ม
เออใหม่ ก็ตอนแรกคิดว่าน่าจะไม่รู้สึกอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอมันเริ่มมันเริ่มใกล้มันเริ่มใกล้มามันก็ถือว่าเป็น moment ที่ เขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมผู้หญิงทุกคนอยากแต่งงานผู้หญิงทุกคนอยากมี moment นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เริ่มเข้าใจแล้วมันเป็น moment ที่เราได้แชร์กับ partner ของเราจริงๆในการ ได้แบบคุยเรื่องอนาคตได้อะไรเงี้ยมันจะเพ้อฝันแล้วมันจะมีความสุขมากเลยค่ะก็รู้สึกดีใจที่ได้ enjoy moment นี้ค่ะแต่ว่า
อืม
ก็ ก็ ค่ะดีใจค่ะ
ที่ผ่านมาผู้ชายคนนี้ให้ความมั่นคงในชีวิตเรายังไงบ้างที่รู้สึกว่า เราสามารถฝากเขาไปจนถึงแบบแก่เฒ่าได้เลย
โอ้หมายว่าเขาเป็นเอ่อเขาเป็นหนึ่งคือ เขาเป็นผู้ใหญ่ค่ะพอการเป็นผู้ใหญ่เนี่ยมัน เขาเรียกว่าเอาเราอยู่ สอนเราได้เราเขาพูดอะไรเราเชื่อฟังและอีกอย่างหนึ่งเขาทำงานที่มันตรงกับเราไปถึงเราเขาเองเป็นนักเขียนเป็นนักแสดงมันตรงกับเรามากอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนประหยัดอดออมซึ่งก็ดีมากเพราะเราเป็นคนฟุ่มเฟือยมันก็อยู่ด้วยกันได้
อ๋อโอเค
มันอยู่ด้วยกันได้ดีอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ตัวสิ่งที่สำคัญเลยคือถ้า คนไหนแม่เซโนเนี่ยหนูจะไม่เอาแต่ว่า
อืมอืม
คนนี้นี่คือเข้ากับแม่ได้ดีแล้วเราก็เข้ากับแม่เขาได้ดี
อืมอืม
ไม่ได้พูดเองนะ
อ่าเพราะว่าแม่พี่เต๋อเขาค่อนข้างที่จะเปย์หนักเหมือนกันนะ
เอ อ ค่ะค่ะใครนะคะ
แม่พี่เต๋ออะ
อ๋อแม่ถือเช็คมาค่ะวันนั้น
อุ้ยจริง
ใช่ใช่แม่เป็นคนถือเช็คมาใหม่เลยบอกขอบคุณนะคะแม่ขอบคุณนะคะ
เอาเช็คเช็คนี่คือเป็นนอกจากแหวนมั่นแล้วมีเช็คมั่นอีก
เออเช็คที่มาซื้อแหวนเนี่ยแม่ถือมาค่ะ
อ๋อ
ใช่วันนั้นแม่ก็อยู่ด้วยค่ะ
อ่ะแล้วเป็นไงบ้างพอเราได้ไปเป็นว่าที่สะใภ้บ้านเขาแม่เขาว่ายังไง
หนูต้องไปถามคุณแม่เองนะคะแต่ว่าหนูก็หนูก็บอกแม่เขาว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหนูก็จะ คือการแต่งเข้าครั้งนี้หนูแต่งคุณแม่เอาแม่พี่เต๋อมาเข้าด้วยค่ะก็คือเราไม่ได้อยู่กันสองคนเราอยู่กับครอบครัว
อ๋อ ครอบครัวใหญ่
พี่เต๋อด้วยใช่แล้วก็เอาครอบครัวเราอยู่ด้วยค่ะ
อ่าอ่า
ดังนั้นมันมันคือเราไม่ได้แยกไปอยู่สองคนเราอยู่กันทุกคนอยู่ด้วยกันหมด
อ๋อทั้งแม่เขาแม่เราเลย
ใช่ค่ะเพราะหนูหนูทิ้งแม่หนูไม่ได้จริงๆหมายถึงว่าหนูแยกออกไปอยู่คนเดียวไม่ได้หนูหนูติดแม่มากค่ะ
อื
อันนี้พี่ขอถาม
ม
moment พี่โบโดนมิดจี้โบเมลดา
เฮ้ยโบน่ารักมาก แต่ว่าตอนนี้ยังวิ่งอยู่เลยนะพี่เต๋อไล่อยู่แถวอนุสาวรีย์ยังยังไม่ได้แหวนคืน
ขโมยมาเหรอ
โอ้ยแหม
เออโบน่ารักค่ะหนูก็บอกว่าโบ ยี่สิบนะของโบอ่ะไปคุยกับอเล็กยี่สิบกะลัดเลย
มือหักพอดีเหรอ
อเล็กอเล็กปากเหนือนะ
อ๋อไปเหนือ
เฮ้ยวันนั้นอะใหม่เข้าห้อง ไปห้องหลังเวทีใช่ป่ะคะใหม่ก็เจออเล็กอเล็กบอกว่า มาทำไม โบกำลังมาไปกลับไปใหม่บอกว่า
ไล่ ไล่เลยเหรอ
ไล่เลยอเล็กบอกว่าไปกลับไปเลยมาทำไมแล้วใส่แหวนมาทำไมโบกำลังมาอย่างเงี้ยใหม่ก็ ที่ในใจเสร็จละบิวน้อง โบน่าจะบิวขึ้นเอ
เอ
อ่าแล้วเป็นไงพอโบ
อ
อ
มาถึงเป็นตามคาดเลย
ตามคาดเลยขอดูก่อนอะไรเงี้ยซึ่งใหม่ก็ขอดูแหวนน้องด้วยเพราะว่าอ่าตัวพลอยที่น้องได้เนี่ยแหวนที่น้องได้เนี่ยเป็น
อ่าใช่
เป็นเขาเรียกว่าพาราฮิบ้าใช่ไหมคะที่น้องบอกอันนั้นคือพลอยพลอย
อ่าใช่ใช่ อะไรบ้าง
พาราฮิบ้าคือพลอยใช่ไหมคะ
พลอยพลอย
ที่ใหม่ชอบมากๆอันนึงมากมากๆเลยเพราะว่ามันราคาสูงมากแล้วก็สวยมากซึ่งน้องก็ได้ของดีมากๆค่ะแต่ต่อไปก็ต้องแหวนมั่นแล้ว
อืม ซึ่งจริงๆมันก็ใหญ่เท่ากันเลยนะถ้าของเขากับของ
โอ้ของน้องของน้องสวยมากและสีสวยมากค่ะสีสวยมากจริงๆพี่ก็อยากได้เดี๋ยวพี่เล็งๆไว้ก่อน
อืม เขามีไงพอเขาเห็นแหวนเราแล้วเขามีพูดยังไงบ้าง
เออเขาไม่ค่อยพูดอะไรนะเขาไม่ได้เขาก็ไม่ได้เอาไปกดดันพี่เล็กเอางี้ดีกว่าน้องน่ารัก
แล้วพี่เล็กตอนนั้นหน้าเป็นยังไง
เขาก็เล่นเล่นกันเขาเล่นเล่นกันเอาจริงๆเขา หนูว่าน้องน่ารักที่ไม่ได้เอาไปกดดันผู้ชายเยอะอะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะว่าแบบ เขาเออเขาเป็นคู่ที่น่ารักอะค่ะใช่ใช่
อ่า
แล้วพี่เต๋อรู้ยังว่าเราอยากได้พลอย
อ่า อ่านเยอะเหรอ เอออย่างอย่างไรคนบอกว่าคือ
เอ้ย
พอแล้วปล้นมาเยอะแล้วพอแล้วเราต้องเลิกปล้นละเออเลิกปล้น
เอออย่างไรคนบอกว่าใหม่ดาวิกาไม่น่าแต่งงานเร็วเรารู้สึกไงครับเพราะว่าเรายังแบบว่าจะเป็นใหม่ดาวิกาอยู่เลยก็เลยไม่
ใช่ใช่ไหมคะหนูก็ที่จริงสำหรับหนูเองหนูรู้สึกว่าหนูไม่ได้เร็วไปเพราะว่าหนูอยากใช้ชีวิตอยู่กับพี่เต๋อแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าใหม่มาชัวร์มากๆโตมากๆแล้วก็รู้สึกทุกวันว่าตัวเองแก่
อืม
<laughs> ไม่รู้ทำไมเรารู้สึกว่าเราแบบว่า อยาก เพราะเราเปิดบริษัทแล้วดูแลเด็กด้วยล่ะค่ะมันก็เลย
ดูแล
ความคิดเราเลยโตมากๆเลยแล้วเราก็เป็นการวางแผนให้กับ new generation แล้วแล้วก็ตัวเองที่จะได้เล่นบทข้างหน้าอย่างเงี้ยเราก็มองเห็นว่าเออเราอาจจะเล่นบทใสๆไม่ได้ใส่ชุดนักเรียนเราก็ไม่อินแล้วอะไรเงี้ยเราก็บทข้างหน้าเราคุณยายวรนาถแล้วอะ
อ่า
เราก็รู้สึกว่าเออมันก็เป็นอีก step หนึ่งของของใหม่
อ่าอ่า
ค่ะ
ไม่ขอย้อนกลับไปตอนที่คบกับพี่เต๋อเราคิดว่าตอนไหนที่รู้สึกว่าเราอยากแต่งงานกับพี่เขามากในช่วงปีไหน
น่าจะช่วงนี้แหละค่ะ ช่วงนี้แหละที่อยากแต่งงานกับเขาเพราะว่าได้ลอง
อืม
ได้ลองเอ่อ ได้ลองอยู่ด้วยกันหมายถึงว่าได้ได้ใช้ชีวิตด้วยกันจริงๆอะค่ะได้แบบว่าลองมาอยู่บ้านด้วยกันลองมาดูว่าตื่นเช้าแล้วเป็นยังไงก่อนนอนแล้วเป็นยังไงนอนดิ้นไหม
โอ้
อะอะไรอย่างเงี้ยต้องลองต้องลองนะคะทุกคนไม่งั้นเดี๋ยวจะมีปัญหา
อันนี้เป็นปีที่เจ็ดด้วยใช่ไหม
อันนี้เป็นปีที่เจ็ดค่ะเพิ่งเพิ่งเป็นปีที่เจ็ด
เขาบอกอะไรเราล้างอาถรรพ์
หนูไม่รู้ว่าลางไหมตอนแรกหนูนึกว่าเนี่ยปีที่หกด้วยซ้ำ
อ่า
ใช่แต่กลายเป็นว่าเนี่ยกำลังจะเข้าปีที่แปดค่ะ
อ่าอย่างพอตอนลองอยู่ด้วยกันแล้วไม่มีอะไรต้องปรับนะ
พี่เต๋อปรับค่ะเพราะใหม่นอนดิ้น
จะบอกว่าเราถีบเขาตกเตียงนะ
ใหม่ได้ยินทุกคืนเลยว่าหนูหนูขยับไปหน่อยพี่ไม่มีที่เหลือแล้ว
เอาเหรอ
หนูได้ยินแค่นี้ค่ะ ทุกคืนเลยหนูก็เลยแบบ
เออ
เออ
รู้สึกว่า เอ่อการที่จะอยู่ด้วยกันต้องต้องปรับอยู่แล้วค่ะต้องปรับใช่แล้วพอมันปรับลงตัวปุ๊บแล้วก็รู้สึกว่าโอเคไม่น่ามีปัญหาอะไรก็ได้
อืมอย่างเวลาอย่างเขาไปซื้อที่บ้านเราเราเขาต้องเตรียมอะไรเพิ่มไหมทำห้องเพิ่มไหมหรือว่า
เป็นห้องคุณแม่
อืม
เนาะต้องเป็นห้องคุณแม่แล้วก็เป็นออฟฟิศ คิดว่าน่าจะเป็นออฟฟิศ My Media Production ค่ะเพื่อให้เด็กๆมา มาทำกิจกรรมซ้อมเต้นซ้อมเดินซ้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเป็นของ ที่ที่อยู่ตรงนั้นด้วยคืออาจจะต้องทำแยกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำธุรกิจด้วยแหละค่ะ
ใหม่คะคือตอนนี้ก็มองภาพที่แบบตัวเองเป็นคุณแม่มีครอบครัวไปแล้วเลย
ใหม่ไม่มีลูกของตัวเองแต่ว่ามีลูกในสังกัด ซึ่งใหม่ก็ลองเป็นแม่มาสองปีแล้ว
เออ
อ่วมอยู่ค่ะ
วอร์มอยู่
อ่วมอยู่เพราะรู้สึกเป็นห่วงลูกมากเพราะว่าลูกหกคนเจ็ดคนเนี่ยต้องต้องทำให้เขาอยู่ในวงการได้อย่างที่เขามีความสุขแล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังอะไรเงี้ยแล้วใหม่กำลังคลอดซีรีส์อยู่อะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็น ยังยังเห็นว่างานสำคัญอยู่ค่ะต่อให้จะต่อให้จะแต่งงานหรืออะไรยังไงก็ My Media ของใหม่อะยังเป็นที่หนึ่ง
มัน มันมีความในใจอะไรที่ยังไม่เคยพูดกับพี่เต๋อไหมตั้งแต่เขาขอเราแบบว่าเนี่ยขอซึ้งๆหน่อย moment ซึ้งๆหน่อย จะได้มีอะไร on
เธอไม่ได้พลาด
เออ
เธอแค่เพลิน
เออแค่เพลิน
เพลิน
เออโอเค
ขอบคุณเนาะ
ขอบคุณจ้าขอชม
เอาแล้วเหรอเอาเอาเหรอเมื่อกี้พูดเล่นนะเอาเหรอ
จบแล้ว เอา เอามีแบบจริงๆไหมล่ะอ่ะ
เอ้า
อ่ะจริงๆก็ขอบขอบคุณพี่เต๋อมากๆเลยนะคะที่แบบ
เออ แป๊บนึงแป๊บนึง
<laughs> ขอบคุณพี่เต๋อมากๆที่แบบว่าเอ็นดูใหม่นะคะแล้วก็รับใหม่ไปเป็นภรรยานะคะ
โอ้ โอ้ย ไหนโชว์โชว์โชว์แหวนมาทางนี้หน่อยโชว์แหวนมาทางนี้นิดนึงเนี่ยไลฟ์สดอยู่ป้าบเขาฮะเออเออ
<laughs>
อันนี้คือจบยังคะ
โอเคจบแล้วจ้า